ก็ปีหนึ่งเนี่ยหลักๆคือใช้ในกิจการของค่ายโครงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ที่พอว่างเราก็สามารถที่จะให้ พักค้างได้
โซนสัตว์แอฟริกา เกาะลีเมอร์
ตามทางไปเรื่อยๆเลยพี่
นะครับ ตรงนี้ต้องขอแยกนักท่องเที่ยวก่อน เพราะว่าเราจะไม่ให้เข้าแถวอย่างนี้ตลอด คือถ้าน้องหมูเด้งลง
Такая вот очередь, которая вон там, и она
ว่าในที่สัตว์ใน เหลือประมาณ แต่ อันเนี้ย คือต้องที่แรกกับพี่ชายเขาหมูตุ๋น อยู่ยาว พอใกล้จะคลอดเราก็เลยต้องย้ายที่หมูตุ๋นเขา แล้วแม่เขา
ทยอยเดินมาได้เลยครับนักท่องเที่ยวครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ทางเดินอย่าเพิ่งหยุดนะครับเดินเข้ามาข้างบนก่อนนะครับ เดินเข้ามาข้างบนได้เลยครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาครับ ข้างบนได้เลย
เต้ยไหนเต้ยรออยู่นะ
เดินครับเดินข้างบนได้เลยครับได้เลยครับ
นู่นไง
คนด้านหน้าไปได้เลยนะครับ
เขาจะนอน
ใช่นอนเขาไม่สนใจ
หมูตุ๋นใช่ไหม
กันยา หมูตุ๋นอยู่นู่น
ระวังระวังมันมาเลยนะ
ยานะยา ยา
เขาให้แต่เขาให้แต่เขาไหม
ก็มันจะฟันคนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรบกวนนักท่องเที่ยวทยอยเดินออกนะครับทางออกจากทางด้านบนนะครับ สามารถไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาได้
นักท่องเที่ยวเดินขึ้นบันไดนะคะ ซึ่งเป็นทางสูงชันนะคะ ต้องขอความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มารับชมน้องหมูเด้งนะคะ ขึ้นบันไดค่อนข้างที่จะชันต้องระวังนะ
เราไปยืน
ไปได้เลยปะ ไปเลยพี่ไปเลย
ได้
แรกเรา
และนี่เป็นสัตว์อันดับสองของโลกครับรองมาจากช้าง
ใช่ครับ ที่นี่เราก็มีนกยูงขาวด้วย
ขอโทษนะ
ตรงนี้เราก็ปล่อยเข้าไปแล้ว
พ่นน้ำไป
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ล้มหรืออะไรระหว่างทางไม่มี
แล้วเขาจะไปนอน
เนี่ยนอนเขามีที่นอนที่ลง
ใช่ค่ะจะมี
น้องบอกอยู่ตรงนี้หนูสบายใจมากเลยเงียบเงียบ
พูด แป๊บนึง
เพื่อความหลากหลายของอาหาร
เห็นเวลาให้
ใช่ครับเพราะว่า วันนี้เราจะเห็นว่าบ้านวันนี้เราจะเห็นว่าบ้านนี้ใสใสเขาเป็นคุณหนู คุณหนูหน่อยตอนนั้น เป็นนิโกสาวตอนนี้เป็นคุณหนูบ้านหรูอยู่สบาย ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันมีระบบบำบัด แล้วก็ตัวเมีย เป็น ที่รุ่นแรกๆ
อายุบอกอายุเป็น10 ขวบแล้ว
ชะนี